พี่เอ๋คะดินในป่าชายเลนเนี่ยคือดินอะไรอะคะ
ดินในป่าชายเลนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินเลนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าป่าชายเลนผืนใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าชายเลนที่ขึ้นอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลที่มีปากแม่น้ำใหญ่ๆอย่างเช่น
อืม
ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะคะ
ซึ่งดินเลนเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราเดินหรือว่าเราแค่เหยียบมันก็ต้องยุบตัวแล้วใช่ไหมคะต้องแบบติดเท้าลงแล้วอะยุบลงไปเลย
ใช่ค่ะจะเป็นเลนที่ลึกแล้วก็นิ่มมากค่ะ
ค่ะแต่ที่นี่ไม่ใช่เนี่ยเราสามารถยืนได้นั่งได้แล้วก็ไม่มีการยุบตัวเลยมันคือดินชนิดไหนคะ
ค่ะ ดินในป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น ดินเลนปนทรายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วน
อ๋อ
บริเวณที่มีดินเลนค่อนข้างเยอะเนี่ยจะอยู่
ค่ะ
ช่วงก้นอ่าวนะคะเพราะว่าการที่ตะกอนจะตกมากตกน้อยก็คือตะกอนที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมากเนี่ยก็จะอยู่บริเวณช่วงใกล้ๆปากอ่าวนะคะ
ค่ะ
ส่วนบริเวณที่ก้นอ่าวที่ตะกอนจะมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบาจะมาตกก็จะเป็นพวกตะกอนดินเลนก็
อื
บริเวณก้นอ่าวเนี่ยก็จะมีดินเลนค่อนข้างเยอะแต่บริเวณเนี้ย
ม ค่ะ ปากอ่าว
คือจะอยู่ช่วงปลายของกระแสน้ำนะคะ
อืม
คือตะกอนดินเลนก็จะ พัดหลงมาทางนี้ก็ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สภาพพื้นดินเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นทรายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีพวกตะกอนดินเลนมาทับถม
ก็เลยทำให้เป็น
ก็เลยทำให้เป็นค่อนข้างเป็นทรายอยู่
แล้วก็แน่นเนี่ยทำให้เราสามารถมานั่งแล้วก็เดินแบบนี้ได้โดยที่ไม่ยุบตัวเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่อ่าวคุ้งกระเบนจะไม่มีปากแม่น้ำใหญ่ๆที่
ค่ะ
มีการสะสมของตะกอนปากแม่น้ำก็เลยทำให้
อ๋อ
ลักษณะพื้นดินเลนของเราเนี่ยจะไม่เหมือนป่าชายเลนที่อื่นๆใช่ค่ะ
เป็นลักษณะพิเศษของที่นี่เลย